สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง คลิปนี้เราจะมาเว้าถึงปัจจัยนะคะ 3 ปัจจัยหลักที่ ส่งผลให้การเลี้ยงงัวให้ประสบผลสำเร็จแบบยั่งยืนนะคะพี่น้อง 3 ปัจจัยหลักที่เฮาคิดว่าเป็นผลที่จะเฮ็ดให้
เฮ็ดหยังนั่น
วิธีการเลี้ยงงัวของเฮานี่ประสบผลสำเร็จนะคะ มีหยังแน่ว่าติค่ะพี่น้องเบิ่ง
ยุงกัดบ่
เบิ่ง เบิ่ง
เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังนั่น
น้องน้อยของเฮานะคะ งัวของเฮา ณ ตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่โตนะคะ นี่
ทำอะไรถุงทอง
น้องน้อยใหม่ล่าสุดนะคะ
ถุงทองทำอะไร
น้องถุงทองค่ะพี่น้อง น้องถุงทองเป็นงัวเพศผู้นะคะ วัวเพศผู้ ยังบ่ทันได้พอครึ่งเดือนดอกค่ะพี่น้อง น้องใหม่ล่าสุด สมาชิกใหม่ในคอกของเฮานะคะ เป็นลูกของน้องเมษานะคะ เป็นงัวแม่สาว ลูกแรกนะคะ พี่น้อง ลูกแรกเนาะ ทีนี้เฮามาเว้าถึงปัจจัยสามปัจจัยหลักเลย ที่เฮาคิดว่าสามปัจจัยหลักที่ส่งผลให้การเลี้ยงงัวของเฮานี่แหละ ประสบผลสำเร็จแบบยั่งยืนนะคะ มีปัจจัยหยังแน่นะคะ พี่น้อง สำหรับคนเลี้ยงงัวนะคะ ที่เฮาพอที่จะรวบรวมมาได้สำหรับประสบการณ์ที่เฮาเลี้ยงงัวผ่านมานะคะ ปกติคนเฮาก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าเนาะ ห้าปัจจัยนะคะ แต่ว่าสำหรับการเลี้ยงงัวเนี่ย เฮาตัดออกนะคะ เหลืออยู่สามปัจจัยหลักๆนะคะ ที่เฮาคิดว่ามันส่งผลให้เฮ็ดให้เฮาเนี่ยเลี้ยงงัวในแบบฉบับที่ยั่งยืนได้นะคะพี่น้อง ปัจจัยแรกคือหยังคะพี่น้อง ที่อยู่อาศัยสำคัญเลยค่ะพี่น้อง ที่อยู่อาศัยนี่อันดับแรกเลย ที่อยู่อาศัยของงัวเฮานี่นะคะ เป็นหยังจั่งคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะว่าการเลี้ยงงัวเนี่ย ที่พักอาศัยของเพิ่นนี่ก็ต้อง หนึ่ง บ่ให้ตากแดดตากฝนแม่นบ่คะพี่น้อง เพราะว่าถ้างัวเฮาเนี่ยบ่มีที่อยู่อาศัย บ่มีโรงเรือนที่ในส่วนของบ่ให้ตากแดด งัวเฮาตากแดดตากฝนได้ นั่นก็คือเฮาก็ต้องมีโรงเรือนที่ดี เพราะว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ย เพิ่นก็ต้องการการนอนหลับแบบเต็มอิ่มนะคะพี่น้อง การเฮ็ดโรงเรือนนี่ก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเฮาเฮ็ดโรงเรือนแบบใดจั่งจะเหมาะสำหรับงัวของเฮา มันก็มีช่องทางการ ช่องทางต่างๆที่เราสามารถที่จะ นำไปเบิ่งมาเป็นแนวทางได้นะคะ วิธีการเฮ็ดโรงเรือนนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นการหันหน้านะคะ หันหน้าให้ไปทางที่ใดเพื่อที่จะแสงแดดส่อง หรือว่าการ ถ้าสมมุติว่าหลีกเลี่ยงบ่ได้การที่จะเฮ็ดโรงเรือนให้หัน หน้าไปทางแดดนะคะ มีวิธีการอื่นบ่จั่งเช่นของเรานะคะ พี่น้องโรงเรือนของเรานี่คือเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ซึ่งมันบ่สามารถที่จะ กฎเกณฑ์ได้ว่าจะหันหน้าในส่วนของโรงเรือนนี่ไปทางทิศใดเพื่อที่จะให้ได้รับแสงแดดเพื่อที่จะคอก บ่แฉะแห้งนะคะเราก็ จะใช้วิธีการแก้ไขก็คือ ใช้ แผ่นสังกะสีใสนะคะ พี่น้องมาใส่ในการมุงนะคะ เพื่อที่จะให้แสงแดดที่ส่องลงมาตรงนะคะ พี่น้องให้สามารถส่องทั่วถึงในบริเวณคอกแล้วก็เฮ็ดให้ พื้นคอกของเรานี่บ่เฉอะแฉะนะคะ อันนี้ก็เป็น ในเรื่องของปัจจัยแรกที่เราพูดถึงนั่นก็คือที่อยู่อาศัยนะคะ ก็คือโรงเรือนของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ แก้ไขอีกปัญหาหนึ่งจุดหนึ่งของเราสำหรับคอกงัวที่ อยู่บริเวณแหล่งชุมชนก็คือเรา ยกคอกให้มันสูงขึ้นนะคะ ยกคอก ยกพื้นให้มันสูงขึ้น เอาดินเข้าให้มันหลาย เพราะว่าพื้นคอกของเราก็คือเป็น พื้นคอกแบบดินนะคะ พี่น้องบ่ได้เทพื้นนะคะ เพื่อหยังก็เพื่อที่จะ น้ำใต้ดินมันจะบ่ได้ซึมเข้า แล้วมันจะเฮ็ดให้มันเฉอะแฉะเร็วในช่วงหน้าฝนนะคะ พี่น้อง แล้วก็ โตไม้เสาเราก็ยกขึ้นให้มันสูงแน่นะคะ พี่น้องให้มันสูงแน่นะคะ เพราะว่า ถ้าเรา มุงต่ำนะคะ พี่น้องมันก็จะ แดดมันก็จะยัง ลมมันก็จะบ่โปร่งนะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือข้อสำคัญของในส่วนของโรงเรือนนะคะโรงเรือนหรือว่าที่พักอาศัยของงัวเฮานะคะ ช่วงเวลากลางคืนนะคะ แล้วก็ การป้องกันยุงนะคะ พี่น้อง ก็ควรที่จะมีวิธีการป้องกันเพื่อที่งัวเฮาจะได้หลับนอนเต็มอิ่มในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ที่นี่ปัจจัยที่2ของเฮานี่ เป็นเรื่องหยังคะพี่น้อง อาหารค่ะ คือจั่งคนเฮานี่แหละเฮาก็ขาดอาหารบ่ได้นะคะ อาหาร ถ้าจะเลี้ยงงัวให้ประสบผลสำเร็จ อาหารของเฮาก็ต้องมีเพียงพอแม่นบ่คะพี่น้อง ตรงนี้เฮาก็ต้องคำนึงถึงนะคะบ่ว่าจะเป็นอาหารเสริม แต่ว่าอาหารเสริมบ่แม่นว่าเฮาจะใช้เป็นพวกอาหารเม็ดหรือว่าอาหารข้นนะคะ พี่น้องความหมายของอาหารเสริมของเฮานี่คือเฮาจะเน้นลดต้นทุนนะคะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นที่หาง่ายนั่นล่ะค่ะพี่น้อง มา เสริมให้เพิ่นนอกเหนือจากแปลงหญ้าที่เรามีนะคะ นอกเหนือจากอาหารเสริมที่เราได้มาเสริมให้เพิ่นอย่างเช่นของเราจะเป็นส่วนของเปลือกกล้วยที่ได้รับจาก แม่ค้าขายกล้วยทอดนะคะเราก็ต้องมีแปลงหญ้านะคะพี่น้องแปลงหญ้าที่เป็นอาหารหลักของเพิ่นนะคะแปลงหญ้าของเรา หญ้าที่เราเลือกเราก็ต้องเลือกหญ้าที่โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงแน่นะคะเพื่อที่จะงัวเราเนี่ย จะได้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะสร้างกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะเพราะว่าโปรตีนนี่จะมาช่วยพวกสร้างกล้ามเนื้อ หรือว่าเพิ่มในส่วนของ ไขมันพวกนี้นะคะพี่น้องก็ต้องหาสายพันธุ์หญ้าที่มันมีโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงแน่มาปลูก นอกเหนือจากนั้นก็คือเราก็จะปล่อยแปลงโดยวิธีการปล่อยแปลงของเราก็จะมีแปลงที่เราเฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของสวนปาล์มนะคะ สวนปาล์มสวนบกม่วงหิมพานต์หรือว่าไร่นายิ่งช่วงนี้เลยก็พื้นที่ สำหรับเลี้ยงงัวนี่ค่อนข้างที่จะหลายเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าเราเกี่ยวข้าวออกเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะมีพื้นที่หลายแน่นะคะอันนี้คือปัจจัยที่2ของเราปัจจัยที่3คือหยังคะพี่น้อง ยารักษาโรคแม่นบ่คะ การเลี้ยงงัวสมัยซุมื้อนี้มันก็ พัฒนาการของโลกมันก็ไปตามยุคตามสมัยนะคะพี่น้องบ่คือแต่พ่อแต่แม่เราพาเลี้ยงเนาะ โรคภัยไข้เจ็บนี่ก็สำคัญค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิด งัวเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมานี่ถ้ารักษาบ่ทันมันก็เกิดการสูญเสียนะคะพี่น้องบางทีก็ อาจจะใช้เวลาโดนกว่าที่จะรักษาหายนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น ปัจจัยสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญคือกันนั่นก็คือยารักษาโรคนะคะ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การถ่ายพยาธิหรือว่ากรณีงัวเราเจ็บป่วยนะคะ ถ่ายเหลวพวกเนี่ยหรือว่าไข้ขาแข็ง ไข้3มื้อ หรือว่า lumpy skin พวกนี้นะคะพี่น้องตรงจุดนี้คนเลี้ยงงัวก็ต้องมีความรู้ ถ้าจะให้ประหยัดก็คือการฉีดยานะคะ ถ้าเรามีความรู้ความชำนาญแล้วเราก็
เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น ฮะเฮ็ดหยังนั่น
สามารถที่จะ ฉีดยาให้งัวเราเองได้แต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้นะคะว่า
คันยุงกัดบ่ เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น
ยาชนิดใด ควรที่จะฉีด บริเวณกล้ามเนื้อหรือว่าใต้ผิวหนังพวกเนี้ยเราก็ต้องศึกษาหาความรู้
ทำอะไรถุงทอง
เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะ
ถุงทองทำอะไร
ประหยัดในส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็น
หืม เฮ็ดอีหยังอันนั้น
ปัจจัยสำคัญ3หัวข้อนอกเหนือจากการที่เรามีงัวเลี้ยงแล้วนะคะพี่น้องเราคิดว่าวิธีการเลี้ยงงัวแบบเนี้ยมันจะเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราเนี่ยเลี้ยงงัวได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็แบบยั่งยืนนำนะคะพี่น้อง
ฮะ
อันนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะสำหรับแนวความคิดนะคะ
อะเดียวเดียวเดียวอะเดียวเดียวเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็
อะเดียวเดียวเดียว
จบด้วยความน่ารักของ <laughs> ตัวน้อยของเฮานะคะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดีค่ะ